สวัสดีครับท่านสมาชิก ผู้ติดตาม เบิร์ดเสกนะครับ วันนี้วันที่เจ็ด กันยายนหกสามเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ วันนี้จะพาไปดูไข่แปลกประหลาด นะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลย นะครับ ไข่ แปลกประหลาดที่ว่าก็คือ แตนแตนแตน ไม่ใช่ไข่เป็ดนะครับ จะเป็นไข่ไก่ ไข่ไก่เก็บ มาตะกี้ครับสดๆร้อนๆครับ ใบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ตัวนี้สีไม่สวยแสดงว่า ขาดสารอาหาร นะครับ นี่ครับสองใบนี้ ไม่สมบูรณ์ นะครับ แต่ที่แปลกประหลาดก็คือสองใบนี้ครับ ตึงตึงตึง เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดู นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ไข่ นกกระจอกนะครับ เนี่ยเทียบกับ นิ้วก้อยเนี่ย นิดเดียวเอง นะครับ เป็น ไข่ไก่ไข่ ครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ กล้องโบราณ ปกติมันก็ จะเคยมีอยู่แหละไอ้ ไอ้ไข่เล็กอะแต่ว่ามันไม่ไม่เล็กถึงขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเทียบกับใบใหญ่ดู นะ อันนี้คือใบเล็กนะประมาณ เล็กสุดแล้วนี่ ที่ไข่ มันเทียบกับตัวนี้ คนละเรื่องเลยครับ เทียบกับใบใหญ่ของของวันนี้ครับ นี่เนาะใบใหญ่ อุ้ยกลิ้งกลิ้งกลิ้ง นี่ครับโอ้โห เล็กมากครับ กินไปละ เดี๋ยวเอาใบนี้เก็บก่อน เทียบให้ดู โหตั้งเล็กกว่ากันตั้งหลายเท่านะครับก็ ไม่รู้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ใครรู้ก็ บอกที นะครับ นานๆมันจะมีมาทีหนึ่งแต่มันมันมันจะใหญ่กว่าไอ้พวกนี้อยู่แต่อันนี้มันเล็กเกิน เล็กมาก นะครับ
หมดตังค์แล้วเติมตังค์ให้หน่อย เท่าไหร่เนี่ยโทรขายไก่ก่อน
ใครรู้บอกด้วยนะครับสวัสดีครับ